เราจะมาช่วยพวกเขาหนีจากยมทูตกันนะคะคุณผู้ชมน่ากลัวเวอร์นะคะทันอันนี้เลยจรวดมาติดรถนะคะจะได้ไวขึ้นนะโอ้ยรีบขี่ไปเลยมันยังกลับตามมาทันคุณผู้ชมแบบนี้นะคะเอาคุณตามาช่วยลุนเลยเร็วๆนะคะลุนเร็วๆเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วน่ากลัวโอ้โหยังไงมันมาแล้วคุณผู้ชมต่อไปนะคะเติมน้ำมันหน่อยนะคะคุณผู้ชมถ้าน้ำมันเยอะเนี่ยรถมันจะเร็วขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ต่อไปนะคะคุณพี่เอาไงนี่ค่ะคุณลุงขามานั่งซ้อนท้ายเลยเจิบนี้เอาจักรยานฟาดมันไปเลยฉันยังไม่อยากตายมันยังไม่ถึงเวลาของพวกฉันแป๊บหนึ่งนะต่อไปอะไรดีรองเท้าไหมคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะอะไรวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาก่อนหาก่อนอ่าหมวกกันน็อกตีหัวไปเลยคุณพี่ขาดปึ้งหนึ่งนี่เจ็บไปล่ะลิปสติกก่อให้ใครให้ใครให้คุณลุงนี่ คุณลุงจุบยมทูตไปเลยค่ะโอ้ยมทูตอ้วกนะคะคุณผู้ชมแอบสงสารยมทูตอยู่ต่อไปนะคะนี่เลยคุณลุงจุ๊บคุณยายนะคะคุณยายมีกำลังใจในการบึ่นรถนะคะโอ้โหแก่ป่านนี้แล้วนะยังไม่คิดโอ้ยตายแล้วยังไม่ปงอีกหรอ หมดยังคุณผู้ชมอะไรเนี่ยกระเป๋าทิ้งไปเลยนี่ใส่น้ำไปเลยค่ะเอ้ยอย่าตามฉันมานะยมทูตเอากระเป๋าไปกินเอากระเป๋าไปกินต่อไปนะคะนี่เลยแสงจันทร์นะคะสะท้อนกระจกรถนะคะแสบตาไปเลยสิ มันมาอีกแล้วคุณผู้ชมเอาไงดีแป๊บนึงนะขั้นตอนสุดท้าย อะอะไรนะคุณยายเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเอาไงอ่านี่ไงคุณทุกคนเช้าแล้วนะคะโอเคยมทูตไปโอ้โหกว่าจะหนีได้คุณผู้ชมเกือบตายนะคะเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากอีตาโรคจิตบ้ากามคนนี้นะคะคุณผู้ชมเอาแตงโมให้เจ๊เขากินก่อนใจเย็นๆก่อนนะคะคุณผู้ชมกินไปก่อนค่ะโอ๊ยก็ยังไม่หายกลัวนะคะนี่เลยเอากาวนะคะติดขาไว้ก่อนติดมือไว้ก่อนนะจ๊ะเอ้ยอย่าตกมาเด้อถ้าตกมามึงโดนโรคจิตคนนี้ข่มขืนเลยนะต่อไปน้ำแข็งค่ะนะคะประคบไปเลยนะคะทำให้ร่างกายเย็นชุ่มฉ่ำไปเลยต่อไปนะคะนี่ฝาอะไรอะรองไว้ก่อนเปิ๊บโอ้ฝาละลายแล้วเปิดแอร์หน่อยไหมเจ๊นี่เลยทำความเย็นนะคะโอ้โหมันชักปลั๊กออกอีตานี่มันโรคจิตแล้วมันรู้มากจริงคุณผู้ชมเปิดหน้าต่างก่อนโอ้โหมันปิดเลยอะต่อไปนะคะมือถือหรออะไรเนี่ยอะไรวะใครก็ไม่รู้คุณผู้ชมช่างมันต่อไปนะคะสีหยอทำไรนี่ค่ะระบายวาดไปเลยให้ใครให้อีตาคนนี้หยอไม่ใช่ให้เจ๊คนนี้อ้าวดูทำไมอะเห็นแล้วก็กลัวแล้วทำไมอะคุณผู้ชมไม่รู้ต่อไปนะคะหนังสืออ่ะอ่านไปเลยเจ๊อ่ะอ่านเพลินๆไปก่อนนะคะฆ่าเวลาไปก่อนอีตาคนนี้นะคะมันเริ่มร้อนแล้วคุณผู้ชมมันเริ่มร้อนแล้วนะคะเหงื่อมันเริ่มออกแล้วคุณผู้ชมต่อไปนะคะอะไรดีแป๊บหนึ่งเอาเสื้อคลุมไหมเสื้อคลุมอ่ะเสื้อคลุมออกคุณผู้ชมจะได้ตัวเบาๆขึ้นนะคะแล้วก็อะไรผ้าม่านผ้าม่านได้ปะ โอเคเราจะต้องลากโทรศัพท์ไปให้ผู้สาวนะคะคุณผู้ชมโทรศัพท์ไปเลยนะคะ ยังไม่มีใครมาช่วยก่อต้องรออีกคุณผู้ชมเอาผ้าม่านนะคะคลุมหน้ามาไปเลยนี่ให้มันมองไม่เห็นนะคะจังหวะนี้มันไปแล้วปลอดภัยแล้วเราโอ้ยเกือบแล้วเกือบไปเป็นเมียมันนะคะโอ้คุณผู้ชมปลาฉลามนะคะมันรอที่จะซวบเราเต็มทีแล้วนะคะเราจะต้องอุดรอยรั่วที่เรือก่อนคุณผู้ชมนะคะเอาปลาดาวอุดก่อนเลยนะคะต่อไป ปะการังได้หรือไม่ไม่ได้อีกนะคะเอาเอาไม้ก่อนเลยไม้กระดานก่อนนะคะคุณผู้ชมก็ยังไม่ยังไม่อยู่คุณผู้ชมเอาเถาวัลย์ปะเถาวัลย์อยู่ไหมคุณผู้ชมก็ไม่อยู่อีกเอาไงดีวะกูเนี่ยอันนี้เลยนะคะเรือใบนะคะผ้าใบอ่าเรียบร้อยก็ไม่อยู่อีกอ่าต่อไปนะคะนี่เลยส้มสุชีพร่มชูชีพก็ไม่อยู่ดูทรงแล้วคุณผู้ชมเวรกรรมนะคะคุณผู้ชมเฮ้ยเครียดจังเลยอ่ะเอานี่ไงชุดดำน้ำคุณผู้ชมจ๋าอุดไปเลยคุณพี่หมดยังวะอันนี้ออกอ่านี่ไงเอานี่เตาะเถาไอ้นี่ปะการังนะคะเรียบร้อยก็ยังไม่อยู่เฮ้ยเอาไงกับชีวิตดีวะเนี่ยคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะแป๊บนึงเอาวิกผมมาอ่ะผมมาเลยผมสีแดงนะคะโกนผมค่ะเออแม่งเอ้ยผมก็ยังไม่ได้คุณผู้ชมเอาผ้าเนี่ยอ่ะผ้ากันเปื้อนที่ปลาฉลามมันแล้วกันคุณผู้ชมอุ้ยมันโมโหคุณผู้ชมเอาช้อนเจาะอันนี้เลยห่วงยางห่วงใยนะคุณผู้ชมปึ๊บเรียบร้อยเฮ้ยได้อย่างรอดแล้วแฮร์รี่คอปเตอร์มาพอดีเลยคุณผู้ชมโหอากาศหนาวแบบนี้นะคะคุณผู้ชมลมก็แรงนะคะเราจะต้องผิงไฟกันนี่เลยหาสิ่งของมาผิงไฟนะคะคุณผู้ชมนี่เรียบร้อยต่อไปนะคะอันนี้เลยเถาวัลย์ที่ติดล้ออยู่นะจ๊ะเอามาผิงไฟให้ไฟลุกโชนมอดไหม้ไปเลยคุณผู้ชมอ่านี่ไงพุ่มหญ้านะคะคุณผู้ชมพุ่มหญ้าอันนี้ก็ได้อยู่นะคะใบไม้แห้งๆใบใบที่ปิดปลิวเก้งกวางนะคะและและดั่งใบไม้ที่ปิดปลิวแล้วก็ลูกโอ๊กนะคะคุณผู้ชมปึ๊บอุ๊ยป่านนี้อีกระลอกมันโกรธเราแล้วคุณผู้ชมนะอันนี้อะไรวะไม้เซลฟี่อ่ะได้มาไม่ได้อันดูในกระเป๋าซิอุ้ยหนังสือการ์ตูนที่ฉันชอบอ่านเนี่ยแต่ฉันก็ต้องเสียสละเพื่อครอบครัวของฉันอันนี้หมวกคาวบอยที่คุณตาให้ดูเป็นต่างหน้าโอ้ยเผาให้หมดคุณผู้ชมมันหนาวขนาดนั้นเลยเหรอวะอ่ะกิ่งไม้อันนี้คุณผู้ชมเผาให้หมดเลยนะกิ่งมงกิ่งไม้เผาให้หมดจ้ะอันนี้อะไรอ่ะปึ๊บก้อนอ่าไฟฟ้าปึ้งผ่าไฟไปเลยลดๆนะคะแล้วก็อะไรวะแป๊บหนึ่งหมดยัง เออเอาเอ้ยนี่มันเอ้ยหมวกฉันนี่เอ้ยฉันหนาวหัวหมดแล้วเนี่ยเอาหมวกฉันไปได้ยังไงต่อไปนะคะเอ่ออะไรดีเสื้อคลุมไหมไม่ได้รองเท้าก็ไม่ได้อีกเอาไงดีวะคุณผู้ชมเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งน้ำมันเหรออันนี้ไม่ได้อ่ะอะไรอะไรวะโอ้ขนมโอ้เอาขนมมาเผาอีกโอ้ตายแล้วกูนะคะชีวิตฉันน่าสงสารจริงๆเลยคุณผู้ชมนะอันนี้อะไรกระเทาะอะไรวะอ๋อนี่ไงกระเทาะนี่กุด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 นะคะให้เป็นฝาดหรือเปล่าอ่ะอันนี้ผสมกันเลยเป็นฝาดนะคะเพื่อมาเฉาะต้นไม้ปึ้งอ่ะเอากองไฟมาเอากองไม้มาคุณผู้ชมนี่รอบนี้ละอบอุ่นนะคะไม้เยอะทำให้ไฟแรงเลิศๆนะคะไม่หนาวอีกต่อไปเราจะต้องมาเอ่อกู้คืนภาพซีรีส์นะคุณผู้ชมนะโอ้โหนี่มันซีรีส์เรื่องอะไรกันวะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> ซีรีส์เรื่องอะไรเนี่ยอ่าต่อยนี่ไปเลยนะคะหน้ามึงบวมแปลกๆนะไอ้หนุ่มนะเออกินเยอะบวมโซเดียมนะคะคุณผู้ชมอันนี้โกนหนวดคุณผู้ชมโอ้โหโกนหนวดโกนเครานะแล้วก็เอานี่เคราเนี่ยมานี่เลยมาทำเป็นผมให้ไอ้พ่อหนุ่มคนนี้หน่อยเออเวลามีผมแล้วหน้าหล่อขึ้นมาทันทีนะคุณผู้ชมนะแป๊บหนึ่งอ่ะสลับกันก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวนะอีเจ๊คนนี้ไปเป็นอะไรอะปากตุ่ยชะอ่าแป๊บหนึ่งอ่าอะไรเนี่ยแต่งหน้านะคะคุณผู้ชมแต่งหน้าให้เจ๊เขาหน่อยโอ้สวยเลยคุณผู้ชมเฮ้ยเจ๊พุงป่องนะเจ๊มีลูกอ๋อนี่เลยพุงยุบไปก่อนนะคะอันนี้อะไรอ่ามัดผมให้ผู้ชายก่อนนะคะเออให้มันดูดีนะคะอันนี้น่าจะเป็นเรื่องแวมไพร์ Twilight คุณผู้ชมนะจ๊ะมีมีค้างคาวด้วยอันนี้อะไรอะไรเนี่ยงงไปหมดนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเอานี่ขึ้นก่อนใส่เดี่ยวนะเออจะเซ็กซี่ขยี้จุดไปไหนก่อนอันนี้ปากกาหรอ ปากกาทำอะไรแล้วเนี่ยคุณพี่อ่ะให้ผู้ชายเขียนเลยนี่ชื่อเรื่องอะไรก็ไม่รู้แวมไพร์ทำไมรู้นะคะคุณผู้ชมหนีจากการโจมตีของหมีนะคะคุณผู้ชมโหน่ากลัวว่ะเดี๋ยวนะทำไมแต่ละคนมันมีชื่อแบบนี้ล่ะเราจะต้องหนีหมีใช่ปะคุณผู้ชมแบบนึงนะกดที่ตัวนี้ก่อนตัวอะไรชั้นตัวอะไรนะชั้นตัวเบามากนะคะคุณผู้ชมอะไรอ๋อนี่ไงสูบลูกโป่งนะคะคุณผู้ชมอ่ะเอาลูกโป่งลอยไปนะคะหนีหมีก่อนคุณผู้ชมต่อไปเจ๊คนนี้ฉันเป็นอะไรเนี่ยมืออะไรนะฉันเป็นมืออาชีพด้านการปลอมตัวนะคะมึงจะปลอมตัวไปไหนล่ะคุณพี่ ปลอมตัวยังไงก่อนล่ะเจ๊อ่ะนี่เลยเจิบเจิบทาสีไปเลยค่ะอ่ะปลอมตัวเป็นพระเป็นต้นไม้เป็นใบหญ้านะคะเจ๊เนียนมากมั้งฉันรู้วิชานินจาคุณผู้ชม ไหนวะนินจาอ่ะนี่ไงนินจาคุณผู้ชมแปลงร่างเป็นนินจาแบบลดๆนะคะหมีงงหมีงงไปเลยนะคะนินจาฮาโตรุนะคะอ่ะลุงคนนี้เป็นไรอ่ะฉันมีแรงไม่รู้จบ มีแรงไม่รู้จบหรอคืออะไรอ่ะรถหรอไม่ใช่เห็ดกินเห็ดไหม คุณลุงกินเห็ดปะล่ะอะไรล่ะอ๋อกิ่งไม้นะครับนี่เลยนะคะให้ลุงไปจึ๊บจึ๊บขุดแล้วก็หนีไปใต้ดินนะคะคุณผู้ชมเก่งมากต่อไปยายป้าคนนี้ฉันมีกุญแจบ้านนะคะไหนบอกกุญแจบ้านกูไม่เห็นมีสักดอกหนึ่งเลยนะคะอันนี้เลยอ่านี่ไงเปิดประตูเข้าบ้านไปเลยค่ะโอ้โหไวมากคุณป้าเขาไวมากตอนฉันยังหนุ่มฉันเป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค์รถนี่ไงมอเตอร์ไซค์ลุงขี่ไปนะคะอ๋อเติมน้ำมันก่อนน้ำมันหมดคุณผู้ชมไปค่ะแว้นไปเลยแล้วคุณย่าล่ะคุณย่าจะรอดไหมฉันรู้อะไรนะฉันรู้กังฟูอะไรวะกังฟูอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมอะไรนะเห็ดปะเอาเห็ดให้อ๋อนี่ไงหมุนไปเลยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์นะคะอ๋อเป็นการเตะหมีนะคะเออเป็นท่ากังฟู ช่วยผู้ชายหนีออกจากกระท่อมนะคะคุณผู้ชมโอ้ยมันมีปีศาจลิ้นยาวอยู่คุณผู้ชมอ๋อนี่ไงอ่าให้มันให้ให้มันฟังเพลงได้ปะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเปิดเปิดเปิดอะไรดีทานอ่ะอันนี้ก่อนลิงชิงแปมซีนะคะเอาแว็กเอาแว็กนะคะมันตกใจมันกวดนี้เลยโอ้โห มันต่อยของเล่นพังเลยคุณผู้ชมจ๋าต่อไปนะคะนี่เลยสัญญาณอ๋อนี่ไงหน้าต่างนะคะสัญญาณเตือนคืออะไรวะอ่ะไฟป่องไฟปุ๊บนี่สัญญาณเตือนไฟไหม้คุณผู้ชมโอ้โหมันต่อยสัญญาณเตือนไฟไหม้พังเลย ต่อไปนะคะคุณผู้ชมอันนี้ปืนนะครับใส่ลูกกระสุนปึ้งเอาโหแล้วมีปลาตกลงมาด้วยว่ะ ปลามันอยู่บนหลังคาได้ยังไงคุณผู้ชมไม่รู้ว่าอ่าปลาให้เสือไปเลยโอ้มันตามไปกินเสือแล้วคุณผู้ชมนะคะนี่ค่ะวิทยุปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นี่ปวดหัวนะคะโอ้โหมันทุบพังเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมต่อไปนะครับปรับให้ดังสุดเลยวิทยุสื่อสารนะคุณผู้ชมวิทยุนะคะคุณผู้ชมเออ ต่อไปอะไรดีฟังเพลงไหมคุณพี่เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะหาก่อนโน้ตบุ๊กทำอะไรล่ะคุณพี่ทำอะไร อ่านี่ไงเปิดเพลงในโน้ตบุ๊กนะครับคุณผู้ชมนี่โอ้โหมันต่อยโน้ตบุ๊กพังเลยอ่ะฟังเพลงหน่อยเลยฟังเพลงไปเลยคุณพี่ขานะฟังเพลงไปเลยนะมันก็ยังไม่รอดอีกโอ้โหชีวิตของเราทุกคนว่าพี่จะรอดไหมอ่ะคุณผู้ชมพี่ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ นี่คะกับดักเหรอฟาง คืออะไรวะที่คุณผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงนะหาก่อนอ่านี่ไงรองเท้าคุณผู้ชมให้ใครวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะรองเท้ารองเท้าให้ใครให้ให้อ่ะอ๋อรองเท้าใส่กับดักคุณผู้ชมนี้เลยให้มันตกใจเล่นนะคะอ่า มันพังโอ้โหกับดักพัง ต่อไปนะคะนี่เลยสวนเขาค่ะ ให้มันเสียวฟันเล่นนะคะ เออนี่ไงโอ้มันโอ้โหหัวฟางกระเด็นเลยคุณผู้ชมเชื่อว่าแล้วฉันน่าจะรอดแล้วนะคุณผู้ชมโอ้โหมันแหกปากลั่นบ้านเลยคุณผู้ชม เราหนีกันเถอะ ช่วยวาด makeup สวยๆให้สาวๆหน่อยนะคะคุณผู้ชมนะอาใจคนนี้นะเขาตาตี่นะคะเขาต้องการความคมนะครับคุณผู้ชม เอาไงดีวะแป๊บนึงนะอ่ะปัดขนตามาคาร่าหน่อยนะแบบนี้เป็นยังไงตาโตมาขึ้นบัญชีเลยนะเจนะสวยเลยนะครับ ต่อไปเจ๊คนนี้ต้องการอะไร ปัดแก้มป่ะอ่ะเนี่ยที่ปัดแก้มไม่ใช่อีกอันนี้ไหมอันนี้เปล่าคุณผู้ชมไม่ใช่อีกอะไรวะคุณผู้ชมอ่ะไม้ปัดจากใยอยู่ แล้วไงวะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงอันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวกระเป๋าเครื่องสำอาง ไม่ใช่อีกนกมาเอ้ยนกจิกหน้าคุณผู้ชมหน้าแดงเลย แดงแบบธรรมชาติที่แท้จริงคุณผู้ชม <laughs> เลือดซิปนะคะคุณผู้ชมเลือดซิป อ่าต่อไปกระเป๋านี้ป้าไม่ใช่อีกอันนี้ไหมไม่ใช่ เดี๋ยวนะอยากย้ายป้า อยากย้ายปากกา อันนี้นะคะ โอ้ปากแดงคุณผู้ชมนะคะ เอาที่ดูดขี้มาปากแดงเลยนะคะปากช้ำอะไรที่มาของคำว่าปากช้ำนะคะคุณผู้ชม ต่อไปกระเป๋าเมคอัพไม่ได้อีกคุณผู้ชม ปิดไฟไหมไม่ใช่อะไรวะปากกา ไม่ใช่อีกอะไรล่ะอยากย้ายไหมไม่ใช่อะไรแล้วอ๋อนี่ไงเปิดซิปแพคให้เธอดูนะคะเขินจนแก้มแดงเลยล่ะแก้มแดงธรรมชาตินะคะ อันนี้น้องมันพุธดีกว่าเขาต้องแต่งหน้าให้แบบว่าน่ากลัวนะคะนี่เลยเอาอยากย้ายปัดหน้าไปเลยน่ากลัวพอปะละเออขอบตาดำเลย ต่อไปนะคะเจ๊คนนี้ต้องการสีสันที่แก้มนะคะอ่ะนะเดี๋ยวผมจัดให้ครับนี่ต้องการหลากหลายนะคะเออหลากหลายทางเพศอะไรแบบนี้เจ๊คนนี้นะคะ ต้องการย้อมผิวแทนนะคะนี่เลยทาครีมผิวแทนไปเลยค่ะคุณพี่ขานะ จบยังยังไม่จบอีกนะคะ นี่เลยเติมกรีดอายไลเนอร์คมๆนะคะใส่ฝอสุดๆนะจ๊ะคุณผู้ชมนี่ค่ะอาบแดดด้วยหนึ่งแมตช์นะจ๊ะโอ้โหเป็นไงคมพอปะล่ะต่อไปนะคะถึงตาเราแล้วอ่านี่ค่ะ หัวสีคุณผู้ชมนี่ย้อมเองเลยแบบลดๆนะคะ ไม่ต้องให้ใครมาช่วยแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้อีกนะอ่าใส่ลุงนะคะอ่านี่เลยนะคะ แอล จี บี ที คิว พลัส นะคะนี่เลยโคตรเท่นะคะวงวงอะไรเนี่ย วงเขาเหลา ช่วยตัวเองกินแฮมเบอร์เกอร์ให้หมดคุณผู้ชมโอ้โหแฮมเบอร์เกอร์เยอะขนาดนี้ใครจะไปกินหมดวะ อ่ะให้เด็กกินบ้างคุณผู้ชมอ่ะเด็กกินไปแต่อุ้ยโดนตบหน้าเลยเหรอทำไมต้องตบหน้าฉันด้วยอ่ะทำไมต้องตบหน้าฉันด้วยอีกการลุงแก่เออ กินกาแฟเข้าไปคุณผู้ชมกินกาแฟเข้าไปนะคะเออเข้าไปขี้ก่อนท้องเสียนะคะเออกลับมากินต่อกลับมากินต่อแล้วกินต่อเลยกินเยอะๆเลยคุณผู้ชมอ่ะให้น้องหมากินบ้างนะคะคุณผู้ชมเผื่อแผ่นะคะอีตาลุงคนนี้โอ้นึกว่าจะตบหมานะคะคุณผู้ชมเตรียมตัวด่าละนะคะ ต่อไปนะคะยาธาตุกินเข้าไปปุ๊บนี่เป็นยาย่อยนะคุณผู้ชมนะอ่าเรียบร้อย ต่อไปนะคะปากกา ปากกาทำอะไรอ่านี่ไงเขียนป้ายใหม่นะคะเออสร้างความแรงฮุกเหิมนะคุณผู้ชมนะนี่เลยใครกินชนะนะคะเอาไปเลยเก้าหมื่นเหรียญนะคะคุณผู้ชมต่อไปนะคะอันนี้อันนี้อะไรเออดื่มน้ำอะไรนะน้ำมะนาวที่แรกพี่มองเป็นน้ำเบียร์คุณผู้ชมเออเด็กที่ไหนมันจะกินเบียร์คุณผู้ชม อ่ะต่อไปคุณผู้ชมนะมีอะไรอีกวะ แป๊บหนึ่งอันนี้อะไร ต่อไปนี่อะไรคุณผู้ชมอ่ะกล้องเหรอทำอะไร คือช่วยอะไรได้อ๋อถ่ายโอ้แป๊บนึงนะถ่ายรูปแล้วอาหารในท้องมันจะหายไปเหรอยังไงก็ไม่รู้คุณผู้ชมต่อไปนะคะเปิดนี่มาเอาน้ำในส้วมมากินเลยค่ะนี่เลยกินน้ำในส้วมนะคะแบบลดๆนะคะเออกินแล้วท้องเสียเลยกลับมากินต่อนะคะคุณผู้ชม ต่อไปอะไรอีกอ่ะแป๊บนึงนะเออให้เด็กกิน ไม่ใช่ ให้ใครกินวะคุณผู้ชมนี่คือจนปัญญาแล้วนะไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยต่อไปนะคะคืออะไรวะไม่รู้ทำอะไรแล้วคุณผู้ชมอันนี้อะไรกินได้ป่ะให้เขากินไปเลยคุณผู้ชมอ๋อเดี๋ยวนะโอ้อ้วกเลยโอ้ my god แพ้โอ้ยฉันแพ้ได้ไงอะเราจะมาช่วยดึงผู้หญิงจากหมึกคราเคนกันนะคะคุณผู้ชมโอ้โหน่าสงสารจริงอ่ะพี่กินไปกินเนื้อไปนะคะจะได้มีแรงดึงเจเข้ามากขึ้นนะคะคุณผู้ชมโอ้โหกล้ามใหญ่เลยเอาถุงมือไปค่ะคุณพี่จะได้ไม่ลื่นนะคะอันนี้อะไรน้ำเป๊ปซี่น้ำโค้กอะไรก็ไม่รู้กินเข้าไปเลยค่ะคุณพี่อ่า เริ่มมีแรงนะคะผักขมไม่ใครกินผักขมให้ป๊อปอายอ่านี่ไงป๊อปอายนะคะโอ้ยต่อยปลาหมึก ป๊อปอายต่อยปลาหมึกคุณผู้ชมอ่ะอันนี้ไปด้วยไหมสมอสมอนี่ค่ะสมอช่วยดึงคอโอ้โหจะตายพี่พี่อ๋อมันดึงตัวอยู่คุณผู้ชมเตาถ่านคืออะไรย่างหรออันนี้ปลาไหลคุณผู้ชมอ่ะปลาไหลน้องปลาไหลช่วยด้วยนะคะ ต่อไปพี่คนนี้เขาตกเบ็ดอยู่คืออะไรอย่าง คืออะไรแป๊บหนึ่งเอาเอานี่ไปไม่ได้คุณผู้ชมอุ้ยผมผมเจ๊คนนี้เขายาวคุณผู้ชมนะคะ ต่อไปนะคะรองเท้ารองเท้าให้ใครให้ให้ให้ใครให้ใครอ่ะให้พี่คนนี้โอ้โห โคตรเลิศว่ะผู้ชายผู้ชายใส่ผู้ชายใส่ส้นสูงโคตรสวยโคตร fierce อะไรวะเนี่ย อะไรวะจาระบีเราทาเข้าไปอ๋อกาวคุณผู้ชมทานะคะนี่เอาเบ็ดเอาเบ็ดตกปลานี่ช่วยเลยนะคะต่อไปนะคะเอาไฟลนที่หมึกนะคะคุณผู้ชมหนวดปลาหมึกเลย หมดยังวะเนี่ยอ่ะแล้วเชือกอันนี้นะคะดึงหัวไปเลยดึงผมไปเลยหัวจะหลุดนะคะโอ้ ในที่สุดก็ช่วยกันจนได้คุณผู้ชมโหเหนื่อยมาก